สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว วันนี้จะย้ายเอาต้นผักเคลไปปลูกบนแปลงโต๊ะปลูก ผักเคลต้นก็ประมาณนี้แล้ว สามารถย้ายไปปลูกได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นกำลังงามเลยค่ะ ใบของผักเคลกำลังงามมากๆ แล้วก็จะย้ายไปปลูกบนโต๊ะปลูกผัก วิธีปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าดินที่หมักไว้ก็ตอนนี้ก็ปลูกได้แล้ว นี่นะคะ โต๊ะปลูกโต๊ะนี้ค่ะ ก็จะนำเอาผักเคลมาปลูก ระยะความห่างจากแต่ละต้นนะคะ ก็จะใช้ความห่างอยู่ที่หนึ่งประมาณนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ เนี่ยค่ะ จะปลูกแค่สามต้นนะคะ นี่ค่ะ อาจจะถี่บ้างนะนะคะ เพราะว่าต้นกล้าเรามีจำนวนมาก ที่เหลืออยู่ก็อาจจะเอาใส่เข่งนะคะ นี่ค่ะ รากกำลังเดินดีมากเลยค่ะ ก็จะเอาลงปลูกไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เก็บใบ ปลูกกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าดินที่หมักไว้ตอนนี้นะคะ ใบก้ามปูก็เริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็ดินนะคะ ก็ร่วนดีมาก แปลงนี้ก็จะไม่ได้มีแกลบนะคะ ใช้แค่ใบไม้มาเป็นส่วนผสมแล้วก็ปุ๋ยหมักขี้เถ้าแกลบเผานะคะ ไม่ใช่ขี้เถ้านะคะ แกลบเผาแล้วก็ใช้มะพร้าวสับเป็นส่วนผสม แล้วก็วันนี้ก็นำเอาผักเคลมาปลูก รากกำลังเดินดีมาก ก็จะปลูกไปให้เต็มโต๊ะปลูกโต๊ะนี้เลยนะคะ โต๊ะนี้ก็ได้เก็บผักออกไปหมดแล้ว ก็ได้นำเอาใบก้ามปูที่หมักเอาไว้นะคะ มาเทใส่ ใบก้ามปูที่หมักกับ มูลขี้วัวนะคะ ผสมเอาไว้ในกระสอบ เอามาเทใส่ไว้ แล้วก็เอามาหมักบนโต๊ะต่อนะคะ ก็ใช้ฟางคลุมไว้ ตอนนี้ก็ได้รดน้ำตรงนี้เสร็จเรียบร้อย พืชผักสวนครัว ตอนนี้ก็เริ่มเอาต้นกล้ามาลงปลูกเพื่อจะได้มีผักไว้เก็บกิน นะคะ ต้นหอม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะคะ ไปซื้อมาหนึ่งต้น นะคะ ผักเคลปลูกเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ ความห่างก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกล้าก็ยังเหลืออยู่ ก็จะมีผักขึ้นช่ายที่ยัง เก็บเอา ใช้วิธีตัดเอานะคะ เขาจะได้แตก ตอนนี้ผักหน้าบ้านตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะอากาศค่อนข้างจะร้อน มารดน้ำกะหล่ำปีหลังจากที่เมื่อวานนะคะ ได้ทำคลิปให้ชมไปวิธีการนำเอาน้ำขี้วัวมาราดรดนะคะ กะหล่ำปีก็ใบเขียวขึ้นมากเลยค่ะ ผักสวนครัวนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน พืชผักก็อาจจะดูแลยาก แต่ก็ต้องปลูกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีผักไว้เก็บกินข้างบ้าน ปลูกผักตามฤดูกาลได้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศ ค่อนข้างจะร้อนก็ต้องปลูกผักที่ทนความร้อนได้ เพราะเราไม่ได้มีหลังคานะคะ แต่ถ้าหากเราทำ หลังคากันแดดนะคะ ก็ปลูกได้ทุกพืชผักนะคะ เพราะว่าผักบางชนิดโดนแดดร้อนเกินไปก็ไม่เจริญเติบโต กะหล่ำปีถึงจะชอบแดด แต่เขาก็ชอบอากาศเย็นนะคะ แดดมากเกินก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้อากาศยังเย็นอยู่ แต่ก็พยายามจะเอาน้ำมาลดช่วง สิบโมงนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีความเย็น จะได้ทำให้กะหล่ำเจริญเติบโตได้ นะคะ ตอนนี้ก็ เริ่ม ใหญ่ขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เขียวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ งามมาก จากที่ได้นำเอาน้ำหมักขี้วัวมาลดไป ผักก็ใบเขียวใบงาม ประโยชน์จาก น้ำขี้วัวนะคะ ก็จะมีธาตุอาหาร หลายชนิดมากๆ ทำให้พืชผัก เหมือนอย่างกับเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ